สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กับผม MILITIA-WORLD กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับเรือหลวงอ่างทองสุดยอดเรือยกพลขึ้นบกอันดับหนึ่งของกองทัพเรือไทยในปัจจุบันจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยนะครับ เรือหลวงอ่างทองนะครับจัดได้ว่าเป็นเรือยกพลขึ้นบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือไทยในปัจจุบันรวมทั้งยังเป็นเรือยกพลขึ้นบกที่มีสมรรถนะดีที่สุดอันดับหนึ่งของกองทัพเรือไทยในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับโดยเรือหลวงอ่างทองนะครับเป็นเรือยกพลขึ้นบกแบบ แอล พี ดี ซึ่ง แอล พี ดี เนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างจากเรือยกพลบกชนิดอื่นๆนะครับนั่นก็คือมันจะเป็นประเภทเรืออู่ยกพลขึ้นบกนั่นเองนะครับโดยเรืออู่ยกพลขึ้นบกเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกว่าเรือชนิดอื่นนั่นก็คือมันจะไม่สามารถทำการนำเรือนะครับเข้าไปเกยฝั่งได้นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเรือชนิดอื่นอย่างเช่นเรือ แอล เอส ที เนี่ยจะสามารถนำเรือตัวของตัวเรือนะครับเข้ามาเกยฝั่งนะครับแล้วก็ระบายพลออกมานะครับตรงบริเวณชายฝั่งได้เลยนะครับแต่ว่าเรือชนิดนี้ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับแต่จุดเด่นของเรือชนิดนี้นั่นก็คือมันจะมีการติดตั้งสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า well dock นะครับหรือว่าอู่ลอยน้ำนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าอู่ well dock นะครับเป็นอู่ลอยนะครับน้ำเนี่ยนะครับสามารถบรรทุกพวกรถหุ้มเกราะนะครับสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น AAVS ของกองทัพเรือไทยนะครับหรือจะเป็น วี เอ็น สิบหก ที่เพิ่งจะมีการจัดซื้อมาจากประเทศจีนนะครับก็สามารถติดตั้งเข้าไปในตัวอู่นี้ได้ด้วยนะครับรวมทั้งยังสามารถบรรทุกพวกเรือระบายพลต่างๆได้ด้วยนะครับโดยเรือหลวงอ่างทองนะครับมีระวางขับน้ำปกติอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย ตันนะครับและมีระวางขับน้ำสูงสุดที่ เก้าพัน ตันมีความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เมตรความกว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตรกินน้ำลึก สี่จุดหก เมตรและมีความสูงถึง เก้า ชั้นนะครับถ้าเทียบขนาดจากความใหญ่โตของเรือหลวงอ่างทองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรองแค่เรือหลวงซิมิลานและเรือหลวงจักรีนฤเบศรเพียงเท่านั้นเลยนะครับ เรือหลวงอ่างทองนะครับได้ถูกจัดหาขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาใช้ในการสนับสนุนภารกิจการยกพลขึ้นบกและเป็นการเสริมกำลังของกองทัพเรือไทยนะครับให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นรวมทั้งอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของเรือหลวงอ่างทองเนี่ยนั่นก็คือภารกิจการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับจากภัยพิบัติต่างๆนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยนะครับหรือภัยจากพายุต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นภารกิจที่สำคัญก็อย่างเช่นที่ผ่านมาไม่นานนี้นั่นก็คือพายุปลาบึกนะครับที่มีการสร้างความเสียหายให้กับประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเรือหลวงอ่างทองเนี่ยก็ได้รับหน้าที่เป็นฐานลอยน้ำและเป็นฐานบินเคลื่อนที่นะครับที่ใช้ในการรับส่งผู้ประสบภัยกลางทะเลนะครับรวมไปถึงเป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่ในการปฐมพยาบาลให้กับผู้ประสบภัยได้ด้วยนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับยังได้มีเหตุการณ์สึนามินะครับที่อินโดนีเซียนะครับซึ่งเรือหลวงอ่างทองก็ได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติการช่วยเหลือด้วยนะครับต่อไปนะครับเราจะมาดูกันที่ระบบสมรรถนะอาวุธของเรือหลวงอ่างทองกันบ้างนะครับโดยเรือหลวงอ่างทองเนี่ยสามารถบรรทุกเรือระบายพลขนาดเล็กยาว สิบสาม เมตรน้ำหนักบรรทุกไม่น้อยไปกว่า สามจุดหก ตัน และก็ทำความเร็วสูงสุดได้ สิบห้า นอตเนี่ยบรรทุกเจ้าเรือขนาดนี้ได้นะครับจำนวนทั้งสิ้น สอง ลำรวมทั้งยังสามารถบรรทุกเรือระบายพลขนาดกลางยาว ยี่สิบสาม เมตรน้ำหนักบรรทุกไม่น้อยไปกว่า สิบแปด ตันนะครับซึ่งมีความเร็วสูงสุด สิบสอง นอตนะครับสามารถบรรทุกได้อีก สอง ลำด้วยกันนะครับไว้บนเรือรวมทั้งสิ้นแล้วเรือหลวงอ่างทองนะครับก็จะสามารถบรรทุกพวกเรือระบายพลนะครับทั้งขนาดเล็กและก็ขนาดกลางเนี่ยได้ทั้งสิ้น สี่ ลำกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันก็จะเป็นการสนับสนุนการยกพลขึ้นบกได้นะครับเนื่องจากเรือพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะระบายพวกรถถังนะครับหรือรถหุ้มเกราะที่มันไม่สามารถสะเทินน้ำสะเทินบกเข้าไปได้ด้วยนะครับรวมทั้งบรรทุกกำลังพลได้อีกจำนวนหนึ่งเลยก็ว่าได้และนอกจากนี้นะครับเรือหลวงอ่างทองเนี่ยยังสามารถบรรทุกนะครับรถหุ้มเกราะชนิดต่างๆนะครับซึ่งเป็นรถหุ้มเกราะประเภทสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับไม่ว่าจะเป็น AAVS หรือว่าจะเป็น วี เอ็น สิบหก นะครับหรือ บี ที อาร์ นะครับซึ่งเป็นพวกรถหุ้มเกราะนะครับที่ใช้ในการยกพลขึ้นบกของนาวิกโยธินนะครับได้ไม่ต่ำไปกว่า สิบห้า คันนะครับส่วนในเรื่องของระบบขับเคลื่อนของเรือหลวงอ่างทองนะครับก็จะมีเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ให้กำลังขับ สี่พันหกสิบ กิโลวัตต์จำนวนสิ้น สอง เครื่องและมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลจำนวน สี่ เครื่องเพื่อช่วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้กำลังขับไฟฟ้าได้ถึง เก้าร้อย กิโลวัตต์อีก สี่ เครื่องสามารถทำความเร็วได้สูงสุด สิบเจ็ด นอตที่ผมบอกไปในข้างต้นและมีระยะปฏิบัติการด้วยความเร็ว สิบสอง นอตเนี่ยมากถึง ห้าพัน ไมล์ทะเลนะครับหรือประมาณ แปดพัน กิโลเมตรนะครับและยังสามารถปฏิบัติการนะครับในทะเลได้ต่อเนื่องไม่น้อยไปกว่า สี่สิบห้า วันโดยไม่ต้องทำการส่งกำลังบรรทุกเพิ่มเติมนะครับและมีเพลาใบจักรทั้งหมด สอง เพลานะครับเป็นแบบปรับมุมได้และยังมีเครื่องผลักดันหัวเรือด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับเรือหลวงอ่างทองนะครับยังได้มีการติดตั้งปืนใหญ่หัวเรือแบบ ออโตเมล่า เจ็ดสิบหกทับหกสิบสอง นะครับจำนวนหนึ่งกระบอกและมีปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรรวมทั้งปืนกลขนาด สามสิบ มิลลิเมตรแบบ Seahawk เอ็ม เอส ไอ ดี เอส สามสิบ เอ็ม อาร์ นะครับติดตั้งมาด้วยนะครับสำหรับการปฏิบัติการป้องกันภัยทางอากาศขั้นต้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับเรือหลวงอ่างทองเนี่ยยังสามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์นะครับทั้งเฮลิคอปเตอร์ได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น Bell สองหนึ่งสอง Seahawk หรือว่าจะเป็น Super Lynx นะครับสามารถบรรทุกได้ทั้งสิ้น สอง ลำด้วยกันนะครับและมีตัวของโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์อีกหนึ่งโรงนะครับสามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์นะครับได้อีกสองลำนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลดีต่อเรือหลวงอ่างทองนะครับก็คือเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะสามารถปฏิบัติการช่วยเหลือการยกพลขึ้นบกนะครับก็คือสามารถช่วยในการสนับสนุนการยกพลขึ้นบกด้วยการนำกำลังพลนะครับเข้าไปทำการกระจายกำลัง ลงบนบริเวณชายหาดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับรวมทั้งถ้าหากเรือหลวงอ่างทองเนี่ยมีซีฮอคนะครับติดตั้งอยู่ข้างบนตอนที่ทำการปฏิบัติการรบเนี่ยซีฮอคเนี่ยก็สามารถใช้ในการปฏิบัติการปราบเรือดำน้ำได้ด้วยนะครับจึงทำให้เรือหลวงอ่างทองเนี่ยมีสมรรถนะที่ดีขึ้นนะครับเนื่องจากสามารถบรรทุกอากาศยานอย่างเฮลิคอปเตอร์ติดตั้งไปได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับในภารกิจการบรรเทาสาธารณภัยนะครับเรือหลวงอ่างทองเนี่ยก็ยังสามารถใช้พวกอากาศยานประเภทเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะครับในการสนับสนุนการบรรเทาสาธารณภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ในการไปรับส่งผู้ประสบภัยพิบัตินะครับขึ้นมาบนเรือหลวงอ่างทองนะครับในการอพยพผู้ประสบภัยนะครับและในการนำผู้ประสบภัยที่รับบาดเจ็บนะครับมาปฐมพยาบาลบนเรือหลวงอ่างทองก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับเรือหลวงอ่างทองสุดยอดเรือยกพลขึ้นบกอันดับหนึ่งของกองทัพเรือไทยรวมทั้งยังเป็นสุดยอดเรือบรรเทาสาธารณภัยอันดับหนึ่งของกองทัพเรือไทยอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับ MILITIA-WORLD ก็อย่าลืมช่วยกันลงไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก MILITIA-WORLD กันด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ